เมื่อคุณลืมเขย่าขวดซอสมะเขือเทศ อืมเฟรนช์ฟรายกูกำลังอร่อยเลยเจ๊ มาเป็นน้ำเลยคลื่นสึนามิก็มา เออเฮ้ยไม่อะไม่อะอืมเออเพลงนี้ละได้เลย โอ้เย่เย่เอะเจ๊ เมื่อแม่ของคุณสั่งให้คุณไปปิดไฟในบ้าน กูนี่ปิดไฟแบบดิจิตอลเลยอืมกระโดดแบบ The Matrix อืมมาแล้ว ไปละ เมื่อคุณทำโทรศัพท์ตกแล้วมันไม่แตก เอะเจ๊โอ้เอะเย่แล้วโอ้เย่เย่ไม่แตก มาขอขนมครับ เอาไปอะเจ๊ ช่างแม่ง กลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลก โอ้หวัดดีเพื่อนว่าไงเพื่อนรักเลยนะเนี่ย อืมหวัดดี เออ กินปากไม่ใช่เรื่องตลก เออ มายังรอ เออเดี๋ยวมันเกี่ยว เออ ไอ้เซิร์ดเออมา เฮ้ย อืมเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไม่ขยับอะเจ อะไร เมื่อมีคนมากดกิ่งหน้าบ้านคุณตอนกลางคืน เออใครมาตอนนี้วะเอ้ย เดี๋ยวแป๊บ เฮ้ย ใครอยู่ตรงนั้นน่ะเฮ้ยเพื่อนมาดูนี่สิ เออก็ได้ อะเจ เฮ้ย มาอย่างกับแฟรงกินเอ้ย จับมือหน่อยเพื่อนเออเจ เอาเปิดไม่หน้าต่อไป ไม่แม่งเออเจ ไม่สอนแม่งเลยสัตว์ เฮ้ยจำฉันได้ไหมอ่ะไม่อ่ะไอ้เดี๋ยวดิ ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ โอ้ อืม เล่นฟิตเนส อืมแข็งแรงวันต่อมา เออเจ ฮะอยากจะไปบาเกะละไปพักสักหน่อยไป เออเจโอ้โห บาเกะ เมื่อเพื่อนของคุณแกล้งคุณตอนกำลังอาบน้ำ เย่เออ อืมบ้านแมนอีปิดไฟแม่ง เมื่อคุณทอดอาหารอยู่แล้วน้ำมันกระเด็นใส่มือ เย่เอออือเออเออเออ เออ เออ ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับผมด้านล่างนี้เลย บ๊ายบาย